สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผมมื้อนี้แอดขีมาตาม แนวทางของปูสี่ศูนย์กันเนาะพี่น้องเนาะ ของปูสี่ศูนย์งวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกเดี๋ยวไปถามปูปูปล่อยไป อันนั้น เลขเล่าวบ่ปูน ลาวคือไทยอัน ไทยป่ะครับ
ไอ้
ปูปล่อยดันบ่ลาง
ได้แล้ว
เดี๋ยว อันนี้ของงวดใหม่นี่ตัวใดครับ ปูตัวล่างบ่ปูสุล่างสุดนี่บ่
นี่ตำรวจมัน
คือยัง <laughs> ตัวน้อยเลย
มุ่นก็แล้ว
ตัว ตัวสี่ตัวสี่หก แปดสองนี่บ่ครับ ตัวนี้บ่ครับนี่
นั่นน่ะหลักสิบมัน
โอ้อันนี้หลักสิบ เดี๋ยว สี่ สี่หกแปดสองหลักสิบอันนี้หลักหน่วยบ่ครับนี่
โมเมนต์หลักหน่วยเด็ก เด่นเด็กวิ่ง เด็กวิ่งเด็กนั่น
เลขวิ่งกับตัววงกลมแม่นบ่ครับนี่
งานนั่นน่ะ
ตัววงกลมก็คือสอง
เอาแต่ตัวนี้ ตัวนี้จับใส่ตัวนี้
โอ้โอ้มาจับใส่นี่บ่ครับนี่
งานตัวนี้เฮาเฮ็ดว่าตัวใดเด่นซื่อ ตัวเด่นมัน จับมันเด่นตัวใดเองสิแม่
อันนี้ของงวดที่แล้วแม่นบ่ครับนี่
งานงวดที่แล้ว
เด่นที่หนึ่งเด่นที่หนึ่ง
เด่นที่หนึ่งกับตัวนี้
โอ้เด่นโอ้หนึ่งมันส้น
แมน
โอ้เด่น
เฮาก็เลยเอาตัวนี้เป็นเลขเด่นเลย แปดกับหนึ่งเฮาเลยฟันไปที่หนึ่งเอาที่
<laughs> ถ้าผู้จับคู่มันเป็นหนึ่งหนึ่งหกบ่ครับ งวดที่แล้วนะ
โมแมนอันนั้นเลขบน
งวดนี้เด่นที่สองอันนี้สองส้นตัวครับนี่ มันเออมันสิบ่มากคือยังหนึ่งส้นนี่บ่ครับนี่
แมน ต้นสอง นี่ อันนี้ของงวดก่อน
ครับ
งวดก่อน
เออเด่นหนึ่ง วิ่งหนึ่งกับแปด
เขาเด่นเขาวิ่งหนึ่งกับแปดไปเลยสินะ ถ้าหนึ่งมามันจะมาหลัก สิบนะมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยนะ
ครับ
ถ้าแปดมามันจะมาหลักหน่วยเขาก็เลยจับไปแบบนั้น เขาตะวิ่งเขาเขาจอปลาเขา
ครับเขา เขาตะวิ่งตัวจอเขาผมก็หีดมันแล้วบ่เอาแต่ตัวนี้แล้วผม
งาน
ผมบ่มักเลขสูง
ห้าแปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าเก้าแปดผมบ่เอาพวกนั้นกัน
ห้าหนึ่งคำนั้น
เน้น วงกลมเก่าหนึ่งเนี่ยยังมาหนึ่ง จังไดจังมาหนึ่งสี่ จะเลขวิ่งกับเขาอยู่
อันนี้ของงวดนี้เขาเลย
อันนี้งวดใหม่เนาะครับเนาะ
แมนเขาเลย เน้นที่ สองกับหก เน้นที่สองกับหก
อันนี้งวดใหม่
งวดไม่
สองกับหกเน้นที่หกต้น
แมน เน้นไปที่หก หกกับสองนี่ นี่นี่นี่หกกับสอง
โอ้ อันนี้ชุดเต็มบ่ครับนี่
แมน
โอ้เดี๋ยวครับอัน
นี่นี่นี่หลักสิบมันเข้าสองสองสูตร
นี่ก็ เอฟ ซี มันแค่แคปหน้าจอกัน เอาซุ่มตัวใหญ่กัน ตัวสุดเต็มนี่นะ อันนี้บ่ครับอันอันนี้หลักสิบมันบ่ครับนี่
แมนหลักสิบหลักหน่วยมัน
โอ้หลักสิบมี มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามมีห้า
สิบหลักหน่วย
อันนี้หลักหน่วยบ่ครับข้างล่างนี่
เลข อันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยอันนี้เป็นสุดใหญ่มัน
ครับ สุดเต็ม
แมน ตัวหนึ่งสองห้านี่คือตัวนี้นี่
โอ้ครับ
มันก็เขาคู่งวดคู่งวดได้นี่ อันนี้เขาวานบอกตัวส้นซื้อมันส้น ตัวนี้มันส้นหากับเก้าใช่ไหม ตัวนี้มันเด่นหากับเก้า อันนี้เลขเด่นมันดอกมันหลุดสองงวดละ อันนี้งวด งวดที่มันออกหกสาม มันบอกมันออกสิ เขาเด่นซีมันมานี่
ครับ
ตัวนี้มีซี ตัวนี้ไม่ซีตัวนี้ไม่ซีจังสิไหมมันบอกมันออกหก สามจังสิไหม
อืม โอ้ยคันจับใส่คันจับเต็มชุดมันก็เข้าแล้วครับนี่
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับแล้วอันนี้คือชุดเต็ม อันนี้คือชุดเต็มของปูนี่พี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ครับได้นี่ นี่ชุดเต็ม ทั้งหมดมีจักคู่แล้วครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอาสิบสามคู่ได้ครับ
เขาออกแค่นี่ตัวแต้มนี่
ครับเอาแตะตุด
มันออกตัวตุดจังสิ นี่งวดก่อนหลักสิบมัน หลักสิบหลักสิบสูตรที่หนึ่งจังสิไหม มันมีเก้าหนึ่งห้าเนี่ย นี่เขามาใส่หลักสิบงวดที่แล้วนะ นี่งวดที่แล้วนะ มันมี หนึ่งสามห้านี่นะหนึ่งสามห้าเก้ามาตัวถูกไหม มาจับใส่เจ็ดแปดหนึ่งใช่ไหม งวดที่แล้ว สูตรเต็มมันไม่ใช่ มันก็เข้านี่ดีดอก
นะครับชุดเต็มนี่นะ
สูตรเต็มอันนี้มันสูตรที่สองเสียดอก
ชุดเต็ม
อันนี้เขาเอาตัดตัวนี้มา
โอ้เด่นสองมิ
มาเด่นนี่นี่นี่ตัวที่มันเบาด้านนี้ผิดนี่นี่ นี่สองกับหกใช่ไหม
ครับ
หลักสิบมันนี่ เขาเอาสองสูตรนี่นะ นี่นี่อันนี้สูตรที่หนึ่งนี่หลักสิบ อันนี้สูตรที่สองนี่มันจะมีเก้าศูนย์ สองหกนะ กับสี่หกแปดสองนี่สองสูตรนี่ส่วนกันมันส่วนกันที่ หกที่สองที่หนึ่ง
อืม
นี่หลักสิบมัน
ครับ ส้นที่หกที่สอง
งานเป็นงวดที่ ยี่สิบเจ็ด ยังได้ในรถนี่หลักสิบสองตัว มาถ้าเรามาส่วนกับเลขเด่น มันส่วนกับเลข เลขเด่นตัวนี้นี่นี่สูตรนี้ งวดก่อนมันเจ็ดแปดหนึ่งงวดนี้มันได้หนึ่งสองห้าคือตัวนี้ มันเขามาส่วนว่า
โอ้หนึ่งสองห้า
เลขเด่นนี่สองมาใช่ไหม ถ้าสองไม่มามันจะเป็นหกหนึ่งหกห้าใช่ไหม
โอ้เด่นสอง
หกสองสินี่ดิ เราจับจับแต่สูตรนี่ มันจะเป็นสูตรของมันสิบสามคู่ตรง แต่พอสูตรนี่ที่ห้าสูตรสิบเก้าตัวตรงหนึ่ง
ตัวโอ้ปูแต้มสีไว้เมีย
อ๋อ
ปูแต้มสีไว้มีหาคู่ แต้มสีไว้มีหาคู่วัดว่าเบิ่งตัวใหญ่ให้วัดพี่น้อง
แมน
ครับเบิ่งตัวใหญ่
เบิ่งตัวนี้ได้เอาเลขเจาะไปเลย
ครับ
นี่ตัวนี้ อันนี้คือตัวตัวอย่างมันแมน
เอาอันนี้คือตัวจอด คือตัวจอดตัวคัดนะครับเนาะ
นี่เขาคัดจากนี้ไป
ครับ
จะเป็นสองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองห้าสองหกตรงๆนะ วันนี้เขาเด่นสองฟันไปที่สอง
ครับ เด่นสอง กับหกเน้นที่สอง
ฟันไปที่
ส่วนจับคู่กับสองศูนย์สองหนึ่งสองสี่สองห้า สองหก ห่วยหลุดหลุดสองเลย เด่นที่สองหลุดสอง
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับด้วยล่างอย่างเดียว เอียงห้าชุดตรงๆตัวนี้ ห้าชุดตรงๆไม่กลับไปแน่ก็ดีแล้วครับ
บ่กลับ เอาตรงๆไปเลย
เอาตรงๆเลยครับ
หลายตัวมันหลายตัว
ไม่ หลายกับบ่ขาดเด้ครับ <laughs> แม่นไปกลับกับบ่ขาดเด้ เลขหาคู่
โอ้แค่นั้น
แต่เลขขั้วกับเจ้าทั้งหลายกับเจ้ายังเล่น
เอากับฟันทุ่งไปแล้วล่ะ เด่นที่สองกับ จวดที่สองเลย
ตัวสองศูนย์นี่คือมีสีชมพูพร้อมครับตัวเน้นบ่นี่ ซ้ำเน้นเน้นแล้วเนาะครับเนาะ สองศูนย์มีหอดสีชมพูครับ
นั่นคือเน้นสุดๆ
เน้นสุดๆอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อเอากราบนมัสการปู่ ที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยกัน คันว่าตองวดก็แมนไก่จ่อจันเข้ามาแล้ว แต่ว่าบนกับขี้โค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
มันก็อยู่นำกันนี่นะ
บน โค้งสุดท้ายนั่นนะ อ่ะขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆด้วยๆแห่งสุผู้สุคนเด้อ